คือบูมช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวแต่ละเคสนะคะบูมไม่ได้ช่วยเหลือแล้วบูมจะไปเปิดมูลนิธินะคะไม่นะคะบูมไม่ได้เปิดมูลนิธินะคะแม่แม่ขาแต่ว่าบูมเนี่ย ใช้คำว่าบูมช่วยแล้วบูมไม่ลำบากนะคะบูมช่วยแล้วบูมไม่ลำบากนะคะ
อย่าเห็นปะ มันงอนแม่มันบอกว่ามันหันตูดหนีตลอดซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาไม่รู้หมูกระทะเป็นอะไร
คือต้องบอกก่อนแหละว่าจริงๆอ่ะ
ง้อมันสิแล้วมันหันตูดหนีอยู่น่ะ
มาหามามีมา ลงมาหาแม่มาลงมา หนูมองอะไรคะ หนูมองอะไรคะมา
โอ้ยงอดูดิดูมีความอยากให้งอ
โอ้ คือบูมต้องบอกก่อนว่าทำไมบูมถึงตัดสินใจนะคะที่ รับ เซเว่นมาเลี้ยงเอ้ยมาแล้วก็จะเอาไปให้พ่อดูแลต่อนะคะที่พิษณุโลกนะคะ
ค่ะ เพราะว่า
บูมเนี่ย ไปถามพนักงานเซเว่นว่า เฮ้ยจริงๆหมาเนี่ยแบบตัวนี้มันมี2ตัวนี้ แล้วอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนนะคะคือบูมก็ถามด้วยความที่สงสัยอ่ะเพราะปกติอ่ะ ต้องบอกก่อนว่าบูมมาให้ข้าวให้น้ำเขาอยู่แล้วคือบูมไปเซเว่นสาขานั้นทุกรอบบูมอ่ะซื้ออาหารไปให้เขาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคะแล้วบูมก็อย่างที่บูมบอกแหละถ้าบูมไม่พร้อม บูมก็จะไม่เอามาดูแลนะคะ ถ้าบูมไม่พร้อมบูมจะไม่เอามาดูแล แต่ พนักงานเซเว่นบอกว่าอีกหนึ่งตัวโดนรถชนตาย
วายเอาดีๆ
นะคะ พี่พนักงานเซเว่นบอกว่าน้องอีกหนึ่งตัวโดนรถชนตาย นะคะมันก็เลยทำให้บูมตัดสินใจได้ตอนนั้นแล้วก็ทันทีเลยว่าคือฉันให้อาหารเขาอยู่แล้วแต่ฉันไม่ได้คิดว่าจะเอาน้องเขามาเลี้ยงตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยเราให้ข้าวให้น้ำน้องอยู่อย่างนี้แหละแต่จุดที่ทำให้บูมตัดสินใจเอามาเลยเมื่อคือตัดสินใจว่าจะเอามาเพราะว่าหมาอีกตัวหนึ่งที่มีรูปร่างเหมือนกันอะไรเหมือนกันอ่ะ เขาโดนรถชนตาย
อ้ายมาแล้ว
อ่ะ ดูนะ
แล้ว
ทุกคนดูนะ
มันเหมือนมันงอนแม่มันเนาะ อุ้ยน่ารักมากแคปนะคะแคปไว้เลยอุ้ยน่ารักมาก
What? What?
รักกันไหมรักกันต้องทำยังไง
เฮ้ยเพลงนี้มันได้อ่ะ
รักกันต้องทำยังไง ใช่ไหมคะ รักแม่ไหมรักแม่ต้องทำยังไงคะ